มันดูจะไม่ค่อยดีอีกแล้วสิ เออ ปัก ปัก อุ้ย อุ้ยอ้า <laughs> ไปเดียวเอ้ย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  bet เจ็ด สวัสดีชาวแก๊ง พี จี ยามเช้าทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งโอ้โอตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบโมงเช้า เออ มาอยู่มาอยู่เกมเสือ พี จี นะครับ บอกเลยว่าพี่เสือวันเนี้ย เฮ้ยทำหน้าตาหล่ออย่างเงี้ยหน่อยเขาว่ายังไงเพื่อน ไอ้มาครับ สูตรเดิมของเราไปแบบนิ่มๆก่อนเลยแบบเกริ่นๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่อะเปิดไป bet บาทมาสิบไม้จัดไปก่อนเลยประเดิมแบบเบาๆเนาะๆเอ๋ไม่ต้องเปิดเทอร์โบเขาเรียกว่าชิวๆ ไป หมายแรกผ่านไปครับ หมายที่สองก็ผ่านมา ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเรียกว่าน้ำจิ้ม get ปะมันเป็นแค่การเปิดเรื่องเว้ยมันเป็นการเกิดเรื่องอ่ะเออมันคงไม่มีอะไรขนาดนั้น ปัก นะครับตอนนี้ ผมรู้สึกว่าวันเนี้ย ไม่ได้จับ Fortune นานมากเลยนะไอ้พวก Fortune โอ เอ็กซ์ พวก Fortune Mouse พวก Fortune Tiger กับไอ้ Fortune ตระกูลโดดๆทั้งหลายเนี่ยคือไม่ได้มาเล่นนานมาก บอกเลยว่าไอ้ช่วงที่เราไม่ได้มาเล่นนานๆแล้วกลับมาเลยแหละ มันแจกชัวร์ มาทีเนี้ยแหละครับ เปิดเทอร์โบจะไหลยาวละสามสิบไม้ไปกันเลยเพื่อน ปัก ปักเฮ้ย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  ส้มมาส้มหยุดส้มหยุดส้มหยุด สองแถวจูส้มหยุดไหวกันได้เพื่อนโอ้โห หยุดไปไหนก่อน ปัก เออส้มหยุด <laughs> หยุดหยุดตรงไหนอะเมื่อกี้หยุดตรงไหนเพื่อน ปัก ปัก ปัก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 โดกโอ้ย หลอกให้อยากแล้วก็จากไป เออ เออ ปัก
Nice.
พี่เสือบอกว่า nice เออ nice กู bet หนึ่งบาทมึงจ่ายกูหกสิบตังค์มึงบอกกู nice nice ตรงไหนวะเพื่อน ไปเออวายมาสองตัวต่ออะไรไม่ได้เลย บ้าจิม ปัก ปัก ปักเออ บาทหนึ่งจ่ายหกสิบตังค์เฮ้ย
Nice.
nice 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 แล้วนะพี่เสือพี่เสือมัน nice ตรงไหนก่อนพี่หือ
Nice.
ผมว่าพี่เสือ bet หนึ่งมันไม่มาว่ะ bet น้อยๆอาจจะแบบ ไม่ค่อยหวือหวาอลังการเท่าไหร่ผมว่าเราเปิดไป bet สามเลย bet สองข้ามไป วันนี้สำหรับพี่เสือ Fortune Tiger bet คู่เราไม่เล่นครับไปเลย bet คี่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด มาสามสิบไม้เปิดไปเดิมไป สำหรับไปสาม บัก ปัก yeah บัก บัก บักเฮ้ย หกไม้ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะ หรือว่า หรือว่า ไม่เอาไม่คิดไม่เอาไม่คิด จะขาดทุนไม่ได้วันเนี้ยพี่เสือขอร้องอย่าให้ผมอับอาย เออโอ้โหหน้าทองมาอย่างดีแต่ดันไม่มาซะงั้นนะเมื่อกี้ ปัก ปัก ไว้ต่อได้สวย nice เกลียดคำว่า nice มากเลย <laughs> กู bet สามมึงจ่ายกูบาทแปดสิบตังค์กูเสียไปตั้งบาทกว่าๆมึงบอกกู nice nice ตรงไหนเพื่อน เออ ปัก ปัก อืม nice จริงๆ เออ เออ nice จริงๆ bet สามสิบไม้สามคูณสิบได้สามสิบ จ่ายกูมาทั้งหมดสองบาท มึงบอกกู nice nice ตรงไหนวะพี่เสือ ฮัลโหล ผมว่าไม่จริง ไม่จริง ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อรูหูตัวเอง ผมว่าเพิ่ม bet ห้าเลย จังหวะเนี้ย ไม่ต้องไหล ไม่ต้องไหลแบบ auto ละ กดเองเนี่ยแหละ มา ปัก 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 ไว้ต่อได้ดี เฮือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่เสือพี่เสือมีบูมบิมนะพี่บูมบิมนะพี่เดี๋ยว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 เล่นตัวเหรอฮะมา bet ห้าเดี๋ยวว่ามาชัวร์มันมาส่งอย่างเงี้ยแบบกดเองเนี่ยนะ ปัก เอาวะเอาวะเอาวะ เออ ปัก ปักตึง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 เออ เออ เออไม่จ่ายเลย เอออีกแล้ว เออไม่จ่ายอีกแล้วพี่เสือ ฮัลโหลพี่ ผมว่านะ ขอ auto สักสิบลองดูดิ จะได้ไหมรอบเนี้ย
Nice.
nice nice อีกแล้ว
Nice.
nice อันไหนก็ไหนไหนก็ไหนพี่ yeah ไปบัก ปัก ปัก ตึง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  คนรอสิทอดเนี่ยนี่ไม่จ่ายเลยอ่ะพี่ถามจริงๆนี่จะสองร้อยแล้วนะสูญเสียพี่เนี่ยพี่เสือโอ้โห พี่หล่อขนาดเนี้ยพี่จะจ่ายอะไรกับผมไม่ได้ไหมอ่ะ ผมว่านะ bet ลงไป bet สามอีกสักหน่อยหรือไม่ก็ เปลี่ยนใจว่ะขอ bet คู่ bet อ่ะสี่สี่เอาสี่จากตอนแรกเราพูดว่าเราจะไม่เล่น bet คู่ใช่ปะ ขอลองดูหน่อยดิเผื่อมันให้ อ่ะไหลไปสามสิบไม้ auto ไปเลย เออ nice เฮ้ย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  เฮ้ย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 ทรงดีว่ะทรงดีเฮ้ยทรงดี เฮ้ยเอาเรื่องเป็นสี่เออ เออ จะดีแค่สองไม้แรกไม่เอานะพี่ พี่สัญญากันก่อนพี่เสือสุดหล่อของผม จะดีแค่สองไม้แรกไม่ได้นะพี่ เออ nice ปัก ปัก อืม yeah เออ เออ จะว่าไปเพลงเสือมันก็เพราะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพลง background ปัก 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 เฮ้ย พี่ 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 สิบไม้แล้วนะ สิบไม้แล้วนะ bet หนึ่งก็แล้ว bet สามก็แล้ว bet ห้าก็แล้ว bet สี่ก็แล้ว สี่ bet ด้วยกันแล้วนะพี่ สัญญาก่อน ว่าจะไม่มีครั้งที่ห้า ถ้ามีครั้งที่ห้า อย่าให้มีครั้งที่หกโอเค เอ้ย มา ขอขึ้น bet เอ่อเจ็ดแล้วกัน รอบนี้ bet ขี้ดูดิ ลองไหลต่อสักหน่อยผมว่า auto เนี่ยน่าจะไม่มาว่ะอาจจะต้องแบบกดเอง อ่ะ เปิดไปเดียวไปก่อน ปัก nice bet เจ็ดไม่แน่ bet เจ็ดไม่แน่ แต่จังหวะนี้โดนสูบไปแล้วครับสองร้อยกว่าบาท โดนสูบแน่ๆเห็นเห็นบวกลบชัดเจน มันดูจะไม่ค่อยดีอีกแล้วสิ เออ ปัก ปัก อุ้ย อุ้ยอ้า <laughs> ใบเดียวเอ้ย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  bet เจ็ด หกร้อยเลยเหรอ ปะอูปะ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 บ้าไปแล้ว ยูฮู ไอ้พี่เสือ พี่เป็นของแท้ว่ะ ของแท้จัด เฮ้ย ผมว่านะ ผมว่านะ ผมเจอ bet ที่ผมถูกใจแล้วอ่ะ <laughs> ไอ้รู้สึกว่า bet นี้มัน bet ของค่ายจริงเลยว่ะ มา ผมว่าแล้วกดเองเนี่ยมันต้องเข้า auto แล้วสูญเสียอีกไม่ไหวจริง bet เจ็ดไป พี่เสือมาดีแบบเนี้ย ขออีกหน่อยได้ป่ะ เอาแบบว่า หมื่นหนึ่งพันผมออกเลย แค่หมื่นหนึ่งพันผมเลิกเล่นเลยวันเนี้ยเช้าเนี่ยพอเลย เอากำไรแค่ห้าร้อยพอ เดี๋ยวโลภมาก เดี๋ยวลาภหาย ไป ปัก เตอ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  เฮ้ย ไป ไป nice บัก บัก เมื่อกี้ลองลองกด spacebar แบบให้มันกด เล่นไปเรื่อยๆใช่ปะ ผมหมุนโดยใช้ spacebar มันเข้าเว้ยแต่พอใช้เมาส์มันดันไม่เข้า เออ หรือว่าเราต้องใช้ spacebar จริงๆวะ เปลี่ยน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  ปัก อืม nice nice เฮ้ย bet เจ็ดจ่ายกูเจ็ดบาทเสมอสินเท่ากันบอกกู nice พี่เสือเอ้ยเองเนี่ยมันยังไงวะ ปัก บัก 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 เฮ้ยพี่สิบกว่าใบแล้วเด้อ bet เจ็ดเนี่ยโอ้โหมันหลอกแค่อยากแล้วก็จากไปอีกแล้วบางเนี่ยหกร้อยเมื่อกี้ เออ เออ ผมว่ามันไม่มาแล้วว่า
Nice.
bet เจ็ด <laughs> หรือผมใจร้อนไปวะ bet เจ็ดเฮ้ยพี่มันจ่ายแค่นั้นจริงๆอ่ะ ผมว่านะ bet เก้าเลย วัดดวงกันหน่อยปะล่ะเอองบเลยไปต้องหมื่นแต่ว่าทุกคนต่อให้งบผมจะหลักหมื่นก็จริงแต่ผมตั้งงบต่อวันไว้ชัดเจนนะครับว่าจะเล่นไม่เกินลบห้าร้อยค่าสูญเสียห้าร้อยพอเลยถ้าได้มากกว่าห้าร้อยพอเหมือนกันโอเคทุกคนกดตามนี้ครับการพนันมีได้มีเสียทุกคนเล่นรู้ limit ตัวเองนะฮะไป เออ
Nice.
nice ปัก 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 ปักแต่ก่อนจะเสียเงินเนี่ยตอนนี้อารมณ์เสียแล้วพี่เสือเฮ้ยไม่โดดเลยวะ เออ
Nice.
nice อีกแล้ว nice อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยสูบกูไปสองร้อยบอกกู nice ไอ้หนังหมามันยังไงเนี่ยเออ เฮ้ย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 โอ้โหตาอย่างโตแต่ดันไม่โดดซะงั้นเพื่ออะไรพี่เพื่ออะไร โอ้ย เออ ปัก
Nice.
nice nice กูตื่นเลย nice เออสูบกูสามร้อยบอกกู nice กูตื่นเลยจังหวะนี้ลุกขึ้นเลยเพื่อนเอาไงเออพี่เสือจะเอาไง ไป ปัก ขออีกรอบดิ มาไป บัก บัก ปัก พี่ คือ เมื่อกี้ bet เจ็ดใช่ไหม ผมลงไปสามร้อย อ่ะทีเนี้ยพี่ใจดีพี่จ่ายผมมาหกร้อยผมขึ้นไปแปดร้อยกับเก้าร้อยมันขาดอีกแค่ร้อยกว่าบาทผมเลิกเล่นได้เลยนะเมื่อกี้แต่ พี่ทำผมกลับมาหกร้อยคืออะไรพี่โอ้โห จะไม่เลิกใช่ไหมได้ดิมาเอาไว้รู้กันไปเลยวันเนี้ยใครจะอยู่ใครจะไปพี่เสือ เออ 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 nice เฮ้ย ปัก ปัก ผมว่า
Nice.
bet กลับไป bet เจ็ด bet เจ็ดน่าจะดูดีสุดๆละ bet เก้าก็ไม่จ่าย bet แปดก็ไม่จ่าย bet ห้าก็ยังไม่ให้ bet สามก็ไม่ดีโอ้ มา bet เจ็ดลองไหลนอกสัก สามสิบไม้ลองดูดิจะเป็นไง ปัก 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 เอ้ยหุ่นเหล่ ปัก ปัก เฮ้ย เฮ้ย nice จังหวะนี้นะครับ สถานการณ์ผ่านไปแล้วสิบปลายแต่โอ้โห พี่อย่าทำอย่างนี้กับผมได้โปรดได้โปรด คือพี่จะโดดก็โดดเลยไม่ต้องมาหยอกแบบนี้พี่ มันใจหายรู้หรือเปล่า เออ nice บัก ขึ้นไปหมื่นแปด กลับมาเหลือหมื่นห้า หมื่นสี่แล้วด้วย โอ้โห พี่เสือมันยังไงเนี่ยพี่ไอ้หกร้อยเมื่อกี้พี่เอาคืนไปหมดแล้ว คือยังไง อืม เล่นลิ้นละพี่ผมว่าพี่เสือในเล่นลิ้นละเล่นลิ้นแน่ๆแล้วเนี่ย <laughs> bet สิบเอ็ด bet สิบเอ็ดไม่มีว่ะทุกคนมี bet เอ่อสิบแล้วก็ยี่สิบเลยเหรอ bet สิบ มา ไม่เคยเล่นสูงๆกันเลยนี่มันปกติเล่นแต่หลักหน่วยไม่เคยถึงหลักสิบสักทีแต่วันนี้พี่เสือขอหน่อยเหอะพี่ ได้โปรดเถอะแค่หกร้อย ผมได้นอนเลยคืนนี้เช้านี้ดีกว่าโอเคพี่ได้โปรด ให้ได้นอนแบบหลับฝันดีนะพี่จะได้นอนแบบหลับตาสนิทได้ฝันดีทั้งคืนเลยวันเนี้ย แต่ถ้าสูญเสียเนี่ยผมฝันร้ายเลยนะพี่ เออ bet สิบผ่านไปแล้วหกไม้โดดหรือเปล่า อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วบัดเขี้ยวนะพี่กัดฟันแล้วเนาะกัดฟันแล้วเนาะ เออ เออ ร้อยหนึ่งกลับมาร้อยหนึ่งกลับมาครับ bet สิบมาดี bet สิบใจหนักอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่น เออ nice เออ yeah เออ บัก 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 เฮ้ย
Nice.
เฮ้ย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 มันมันใจหนักจริงแต่มันก็สูบเร็วเหมือนกันโดดหรือเปล่าตาโตอย่างนั้นโอ้โหพี่ พี่ ใหญ่ผมต้องพูดนะพี่มึงทำกับกูอีกแล้วนะพี่ จะโดดไม่โดดจะโดดไม่โดดสักทีอยู่เนี่ย เออ เออ เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย <laughs> ตื้อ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  สามร้อย สามร้อย แต่ผมเสียไปหกร้อยพี่จ่ายมาสามร้อยผมควรดีใจไหมเนี่ย เออเอาดีใจก็ดีใจวะ <laughs> Bet สิบ bet สิบ ไม่แน่ แต่ bet ยี่สิบเนี่ยไม่กล้าละ bet ยี่สิบมันสูงไปสำหรับผม ขอแค่ bet สิบนี่แหละทุกคน limit ได้แค่นี้จริงๆ มาผมว่านะ เอาเอ่อกลับไปสัก bet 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 เจ็ดดีกว่า bet เจ็ดอะถูกใจสุดๆแล้วตอนนี้ติดตาตึงใจมากๆ มา bet เจ็ดจ่ายตั้งหกร้อยขึ้น bet สิบจ่ายมาสามร้อยโอ้โหนับรวมแล้วขาดทุนอยู่ดี ไม่เป็นไร bet เจ็ดเปิดไปก่อนเลยสามสิบไม้ไหลกันต่อ เออเย่ บัก บัก
Nice.
nice บัก เออ เออ เอ้ย บักเฮ้ย
Nice.
สรุป bet เจ็ดเป็นบาร์ดีจริงไหมเนี่ย
Yeah.
มันเหมือนมันล่อซื้อเลยไอ้ bet เนี่ย พี่พี่เสือพี่ล่อซื้อผมว่าเนี่ย bet เนี่ยเออ bet เจ็ดเนี่ย ปัก ปัก เออ nice nice เอางี้ดีกว่าทุกคน ผมว่านะพี่เสือละ กำไรอะผมไม่หวังแล้วตอนเนี้ยแต่คือถ้ามันได้อะมันดีแต่เอาเป็นว่าผมขออีก bet เดียวอีกแค่รอบเดียวสำหรับ bet สิบนะ bet สิบสามสิบไม้รอบถัดไปถ้ามันไม่มาผมขออนุญาตหยุดก่อนสำหรับวันนี้จริงๆนะ เพราะรู้สึกว่ามันไม่มาจริงแบบมันขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์พี่แกเหมือนเป็นไบโพล่าพี่เสือ เดี๋ยวให้เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวให้มาเดี๋ยวก็เอาคืน ไปหาหมอไหมพี่ มา bet สิบครับ bet สิบ bet สิบ จัดเลยสามสิบไม้ หักลบแล้วถ้าเสียจริงๆนะสิบคูณสามสิบสามร้อยถ้ายอมจะเสียเสียแค่นี้แหละวันเนี้ยแต่ถ้ามันจะได้ผมขอบคุณพี่เสือมากๆโอเคเราดีลกันนะพี่ พี่คือพี่ชายที่แสนดีสำหรับผมเสมอ
Nice.
เออ nice เออ เออ เออแหมสิบบาทหกไม้ผ่านไป คูณเป็นหกสิบเจ็ดสิบจ่ายกูมาหกบาท ภูมิใจจริงในตัวพี่จริงเลยว่ะ เฮ้ยเอา <laughs> จู่ๆจะจ่ายก็จ่ายเฉย พี่ไปกึบไปกลับไปโบไปบ้าเลยเลยเหรอพี่จะจ่ายอย่างนี้ไม่ได้โดดสักหน่อยดียังไม่เจอโดดเลยนะพี่วันนี้พี่ยังไม่โดดให้ผมดูเลยนะขาหักเหรอฮะ ขาพี่เป็นไรเปล่าเนี่ยฮะขอดูขาหน่อยดิขาพี่เป็นไรเปล่า เออ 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 เอ้ยไม่จ่ายเลย เอ้ย ปัก ปัก หรือว่าคนหมดหวังกับพี่แกจริงวะ <laughs> พี่ เราอุตส่าห์ไม่เจอกันนมนานขนาดเนี้ยพี่ไม่คิดถึงผมบ้างเลยเหรอพี่ พี่ทำกับผมอย่างเงี้ย น้องเสียใจนะพี่ ไม่เป็นไรพี่เสือ ผมยังรักพี่เสมอมาเพราะฉะนั้นผมยังให้อภัยพี่ได้ผมขอสามสิบไม้ ถ้าพี่ไม่ให้นะ พี่ไม่ให้ผมนะ สัญญาเลยจะไม่กลับอีกตลอดไปตั้งแต่ชาตินี้ถึงชาติหน้าและชาติถัดไปเลยมาสิบบาทสามสิบไม้จัดไปเออ ปัก
Nice.
ปัก nice nice อีกแล้วโอ้ยผมละเกียดคำนี้ของพี่จริงเลย nice เนี่ย nice แต่ไม่จ่ายมันคืออะไรวะพี่ บัก เออ เออ มา มาหน่อย อีกหน่อยโดดไหมโอ้ย ผมเกลียดพี่ พี่ ผมยืนขึ้นเลยพี่เอาไงกับผมพี่เห็นขาไหมผมจะมีขาผมโดดให้พี่ดูไหมพี่โดดตามผมนะ พี่ทำเพื่ออะไรพี่ทำตาโตแต่ไม่โดดแต่พี่เห็นขาไหมพี่ขาไหมพี่ ปัก ปักสามร้อยแล้วนะพี่ผมขาดทุนสามร้อยแล้ววันเนี้ยพี่เสือ สามวันสุดท้ายเอาละครับทุกคนเอาละครับจังหวะนี้ ไม้สุดท้าย โอ้โห โอ้โห โอ้ my god โอ้พี่เสือโอ้ my god พี่ ผมมาหมื่นห้าร้อย ลงไปหมื่นสามร้อยพี่จ่ายมาหกร้อยไอเราก็คิดว่าพี่ดีใจเออดีใจที่เห็นเรากลับมาเล่นเออแบบเออไอ้นี่มันไม่ได้มานานเว้ยให้มันสักหน่อยอาจ่ายไปหกร้อยแล้วเดี๋ยวให้อีกให้อีก ปรากฏว่าไม่ใช่ พี่ล่อซื้อผมอะ ผมมาหมื่นห้าผมกลับไปหมื่นหนึ่งร้อยผมขาดทุนไปสี่ร้อย พี่เป็นคนยังไงวะพี่ ไม่ต้องมาคุยกันไปแล้วทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย ใครอยากเข้ากลุ่มเจอกันในกลุ่มนะครับทุกคนบ๊ายบายปุ๊น